คนรุ่นใหม่เจอเศรษฐกิจแบบนี้เน้นเช่าดีกว่า แถมตอนนี้เช่าที่ฉันพอจะเช่าได้นี่นะฟังแล้วตกใจนะฮะ กันเงินไว้เช่าแค่ตรงเนี้ยโอ้ยแค่หนึ่งในสามเท่านั้นเองแล้วตกลงคนทำอสังหาริมทรัพย์เนี่ยจะไปปั้นราคาบ้านแบบนี้มาขายไหวกันเหรอครับนะ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Hilux Revo แรงเหลือๆ ประหยัดเหลือๆ
คนรุ่นใหม่เจอเศรษฐกิจแบบนี้เน้นเช่าดีกว่าแถมตอนนี้เช่าที่ฉันพอจะเช่าได้นี่นะฟังแล้วตกใจนะฮะ กันเงินไว้เช่าแค่ตรงเนี้ยโอ้ยแค่หนึ่งในสามเท่านั้นเองแล้วตกลงคนทำอสังหาริมทรัพย์เนี่ยจะไปปั้นราคาบ้านแบบนี้มาขายไหวกันเหรอครับนะ DDproperty and Think of Living นะครับเขาก็ไปทำเกี่ยวกับเรื่องของผลสำรวจที่เรียกกันว่า Custom Consumer Satisfaction Perspectives and Preference เรียกว่า ซี เอส เอ ที นะครับมันเป็นผลสำรวจที่เขาร่วมทำกันคือ DDproperty เนี่ยก็เป็นเว็บไซต์ที่เกี่ยวเรื่องของข้อมูลซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ชื่อดังนะฮะก็อยู่ในไทยนี่แหละครับแล้วก็ร่วมกับทางด้านของ Think of Living ซึ่งก็อาจจะเป็นองค์กรหนึ่งที่เขาร่วมกันทำนะฮะทีนี้ผลสำรวจตัวนี้ที่ออกมาเนี่ยมันทำให้เห็นเกี่ยวกับเรื่องของวิธีคิดของคนรุ่นใหม่ในปัจจุบัน แล้วก็เพราะเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไปเป็นเพราะรายได้ที่มันยากขึ้นเป็นเพราะต้นทุนที่สูงขึ้นเป็นเพราะกู้ธนาคารไม่ผ่านเป็นเพราะสภาวะการเงินที่มันตึงตัวแล้วก็วิธีคิด ในการที่บอกว่าต่อไปเนี่ย ทรัพย์สินที่มีราคาแพงและมีอายุยืนยาวมากกว่าคนใช้ชีวิตเนี่ยจำเป็นไหมที่จะต้องเป็นเจ้าของเสมอไปนะครับผลสำรวจตรงนี้ออกมาอย่างนี้ครับ เขาบอกว่าผู้บริโภคเกือบครึ่งคือ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขามองว่าราคาที่อยู่อาศัยในประเทศไทยเนี่ย ยังคงเพิ่มขึ้นในหนึ่งปีข้างหน้าพูดง่ายขึ้นต่อขึ้นราคาทั้งทั้งที่สภาพมันเป็นอย่างเงี้ยนะโอ้คนเกือบครึ่งคิดอย่างนั้นเลยนะว่าราคาที่อยู่อาศัยจะเพิ่มขึ้นในหนึ่งปีข้างหน้านะครับขณะที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เขามองว่าไม่น่าขึ้นหรอกขายราคาเท่านี้แหละคือเท่าเดิมนะครับอีก ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ มองว่าไอ้เจ้าตลาดที่อยู่อาศัยทั้งหมดเนี่ยตอนนี้มันล้นตลาดละแล้วก็เชื่อว่าราคาจะลดลงงั้นถ้าดูจากตรงนี้เห็นไหมฮะคนเกือบครึ่งเชื่อว่าที่อยู่อาศัยแพงขึ้นนะ ในขณะที่ ประมาณแค่นี้ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เองยังไม่ถึงเนี่ยหนึ่งในสี่เลยเออโทษนะอ่ะยังยังไม่ถึงหนึ่ง หนึ่งในสี่เลยเนี่ยยังมองว่าราคามันน่าจะลงด้วยซ้ำเพราะว่าสภาพเศรษฐกิจแบบนี้ขายไม่ดีของเก่าก็ยังขายไม่ได้ถูกไหมครับทีนี้สิ่งที่ทำให้ปัจจัยของผลสำรวจตัวนี้บอกเราต่อไปเขาบอกงี้ครับว่าหนึ่งในสาม มากกว่าหนึ่งในสามหรือประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เน้นออมเงินเป็นหลักสำคัญที่สุด และถ้าหากว่าจำเป็นต้องซื้อที่อยู่อาศัยเขาจะใช้วิธีเช่ามากกว่าซื้อ เพื่ออะไรครับเพื่อต้องการที่จะลดค่าใช้จ่ายเก็บเงินสดให้ได้มากที่สุดมากกว่าที่จะไปใช้จ่ายแม้ว่าอย่างน้อยมันจะเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่คือที่อยู่อาศัยก็ตามซึ่งจะไม่เหมือนคนรุ่นก่อนแล้วนะในสมัยก่อนซึ่งการค้าการขายไม่ได้รุนแรงเศรษฐกิจเองก็ไม่ได้แรงขนาดนี้ต้นทุนเองก็ไม่ได้สูงกำไรเองก็มีมากหนึ่งในปัจจัยสี่นั้นมันดูจะหาง่ายและสภาพเศรษฐกิจก็ไม่ถึงขั้นตึงตัวที่ถึงขั้นที่แบงก์ก็ไม่กล้าปล่อยกู้นะฮะแต่พอนาทีนี้เห็นไหมครับข่าวสารต่างๆที่ผ่านมาปีสองปีเราจะเห็นเลยครับว่า แบงก์ก็ไม่ปล่อยกู้หนี้ของแบงก์นี่ก็เพิ่มสูงขึ้นหนี้สินเชื่อที่เสียก็เพิ่มสูงขึ้นหนี้บ้านเองก็กลายเป็นหนี้เน่าหนี้เสียเพิ่มสูงขึ้นนะครับผลสำรวจบอกต่อไปนะครับว่า ผู้เช่า สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะชอบค้นหาที่อยู่อาศัยนะฮะแบบบ้านทั้งหลังหรืออพาร์ตเมนต์มากที่สุดอ๋อแสดงว่าชอบเป็นส่วนตัวสูงนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับ ผลสำรวจเนี่ยเขายังไปถามสถานะทางการเงินปรากฏว่างี้ฮะ เก้าในสิบของผู้เช่าก็ตีซะว่า แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะหรือว่าตีซะว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เนี่ยนะฮะบอกยินดีจ่ายค่าเช่านะ แต่ค่าเช่านั้นต้องไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนนะโอ้โห แสดงว่าเรื่องอะไรรู้ไหมฮะ รายได้ของ คนที่เช่าเขาจะกันไว้ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นค่าเช่า ถึงได้บอกว่าต้องกลับมาตรงที่ developer หรือว่าผู้ที่พัฒนาที่อยู่อาศัยไม่ว่าจะเป็นสต็อกของเก่าที่กำลังรอขายหรือว่ากำลังจะสร้างใหม่ต่อไปเอาสร้างใหม่นี่คงไม่ไหวแล้วนะครับเพราะตลาดเป็นอย่างนี้เนี่ยคุณจะทำราคาอะไรก็แล้วแต่ที่เปิดให้เช่าเนี่ย เขาจ่ายได้แค่ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ต่อเดือนของเขานะครับถามว่าในมุมมองของคนที่เขาเช่าแล้วเขาบอกว่ายังไงเช่าก็ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เนี่ยในมุมมองตรงนั้นคือสะท้อนให้เห็นเรื่องของการวางแผนทางการเงินที่ต้องการให้รักษาสภาพคล่องของเงินสด ให้มากในสถานการณ์ที่ตอนนี้มันน่ากลัวกับเรื่องของเศรษฐกิจนะครับอันนี้ก็เลยทำให้ทุกคนรู้ว่าตอนนี้นอกเหนือจากจะเปลี่ยนไปเป็นเช่าแล้วเนี่ยนะครับยังกันรายได้แค่ประมาณเท่านี้นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมดเนี่ยนะงั้นถามท่านผู้ชมนะ ที่อยู่อาศัยหลังใหม่ต่อไปของท่านผู้ชมเนี่ยท่านผู้ชมจะซื้อหรือจะเช่า ไม่ว่าคุณจะอยู่วัยไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าคุณจะมีฐานะอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอาชีพไหนก็แล้วแต่ นะฮะขอแค่คำถามเนี่ยแล้วตอบเลยครับว่าตกลงคุณจะเช่าหรือจะซื้อครับสำหรับที่อยู่อาศัยหลังใหม่ต่อไป ไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโดบ้านเดี่ยวทาว์เฮ้าส์ ตึกแถว นะฮะ บุ๊แล้วแต่นะครับ อพาร์ตเมนต์แฟลตนะฮะ หลังใหม่ขอต่อไปท่านผู้ชมตกลงท่านผู้ชมจะซื้อหรือจะเช่า ถ้าเช่าพิมพ์เช่านะฮะถ้าซื้อพิมพ์ซื้อนะครับอยากรู้ครับนะแล้วส่งเข้ามานะครับ